สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision ทางรถไฟจีนลาวกับการออกแบบเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อม ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเส้นทางรถไฟส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเทศจีนของทางรถไฟจีนลาวซึ่งจะเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้วิ่งตัดผ่านเขตอนุรักษ์ธรรมชาติมากมายหลายแห่งเลยนะครับเช่นนี้แล้วเนี่ยโครงการนี้ทำอย่างไรบ้างครับเพื่อลดผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมมาฟังคำตอบไปพร้อมกันครับ สำหรับงานเจาะอุโมงค์ยาว ห้าพันแปดร้อย เมตรส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟลาวจีนเกิดขึ้นท่ามกลางผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนจึงต้องมีการดำเนินงานเพื่อลดผลกระทบของงานก่อสร้างต่อสิ่งแวดล้อมข้อมูลของการรถไฟจีนครับได้ระบุครับว่าสำหรับเส้นทางระยะทางกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรที่ทอดยาวจากนครคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลอิ๋วหนานหรือยูนานของจีนนะครับไปยังนครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวและมีกำหนดเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางระหว่างสองเมืองให้เหลือเพียงไม่ถึงหนึ่งวันครับ ทางรถไฟช่วงอี้ซีโหมฮั่นที่ตัดเชื่อมเมืองอี้ซีโหมฮั่นเมืองเล็กๆบริเวณพรมแดนจีนลาวและเป็นช่วงหลักของทางรถไฟส่วนที่อยู่ในจีนนั้นล้วนถูกขนาบข้างด้วยเขตอนุรักษ์ธรรมชาติที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากถึง สิบเก้า แห่งเลยนะครับโดยสามแห่งในนี้มีดีกรีเป็นเขตอนุรักษ์ระดับชาติเลยครับอุโมงค์สร้างก่างหมายเลขหนึ่งซึ่งอยู่ในอำเภอเหมิงล่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งการก่อสร้างอุโมงค์นี้มีความซับซ้อนเป็นพิเศษครับเนื่องจากตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติที่มีความเปราะบางโดยมีอัตราครอบคลุมของพื้นที่ป่าร้อยละแปดสิบเจ็ดเลยครับทั้งยังมีแร่ธาตุและก็ทรัพยากรน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ท่านหวงหมิงผู้จัดการโครงการจากกลุ่มสำนักการรถไฟแห่งประเทศจีนที่ ยี่สิบห้า ได้กล่าวครับว่าขณะขุดอุโมงค์ในพื้นที่เขตอนุรักษ์ทีมงานได้ยกเลิกแบบอุโมงค์ลาดเอียงที่มีอยู่เดิมทำให้ลดพื้นที่ของอุโมงค์ลงไปได้มากกว่า สองจุดหก เฮกตาร์และเขาก็ยังได้เผยครับเพิ่มเติมว่าทีมงานใช้วิธีเจาะอุโมงค์เล็กๆก่อนถึงอุโมงค์ส่วนหลักโดยเจาะที่ปากทางเข้าและทางออกของอุโมงค์ซึ่งต้องใช้เวลาก่อสร้างนานขึ้นสองเท่าครับแต่เป็นวิธีที่จะช่วยปกป้องสภาพแวดล้อมของธรรมชาติได้ปริมาณน้ำใต้ดินที่อุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ป่าฝนเขตร้อนทำให้ช่วงฤดูฝนจะมีมวลน้ำสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ลูกบาศก์เมตรไหลผ่านอุโมงค์แห่งนี้ทุกวันเลยนะครับซึ่งน้ำก็ได้พัดพาตะกอนและก็แร่ธาตุต่างๆออกไปด้วยท่านหวงยังได้กล่าวต่อครับว่าหากมีน้ำเสียจำนวนมากไหลออกไปโดยไม่มีการสกัดกั้นก็ย่อมจะทำให้เกิดปัญหาภัยอันใหญ่หลวงต่อระบบนิเวศน้ำในท้องถิ่นทีมงานจึงได้พัฒนาถังบำบัดน้ำเสียเพื่อปรับปรุงความสามารถในการรองรับและบำบัดน้ำเสียขึ้นอุโมงค์สำหรับสัตว์ป่าถนอมความหลากหลายทางชีวภาพห่างจากอุโมงค์สร้างกลางหมายเลขหนึ่งไปประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรมีการวางอุโมงค์อีกสองแห่งซึ่งเจาะขึ้นเพื่อให้ฝูงช้างใช้งานโดยเฉพาะเลยนะครับ อุโมงค์สองแห่งนี้ครับตัดขึ้นที่บริเวณสถานีรถไฟหุบเขาช้างป่าเอเชียอันเป็นหนึ่งในสถานีรายทางเนื่องจากสถานีรถไฟที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างที่ตั้งอยู่ติดกับเขตอนุรักษ์ช้างเอเชียในเมืองจิ่งหงอุโมงค์จึงถูกออกแบบเพื่อลดการรบกวนกิจกรรมของช้างโดยเป็นการตัดทะลุผ่านเขาไม่ใช่การตัดเลาะไปตามป่าเขาครับในประเทศจีนครับช้างเอเชียซึ่งมีประชากรไม่ถึงสามร้อยตัวจะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองระดับสูงสุดส่วนใหญ่พบได้ในพื้นที่ตอนใต้ของมณฑลอิ๋วหนาน ท่านอุ๋ยโหย่วเปียวรองผู้บัญชาการงานก่อสร้างจากการรถไฟจีนสาขาคุนหมิงได้กล่าวครับว่ารูปแบบการก่อสร้างเช่นนี้จะช่วยลดผลกระทบต่อสัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมพร้อมเสริมว่ามีการทำรั้วป้องกันยาวหลายสิบกิโลเมตรเลยนะครับภายในเขตอนุรักษ์เพื่อเป็นการปกป้องเหล่าช้างจากทางรถไฟขณะเดียวกันก็รับประกันการดำเนินงานที่ราบรื่นของทางรถไฟเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเส้นทางการกระจายตัวและการย้ายถิ่นฐานของช้างเอเชียก่อนที่จะทำการก่อสร้างและวิเคราะห์ผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับสัตว์ทั้งยังปรับปรุงอุโมงค์ทำกำแพงกั้นเสียงและแสงตลอดจนกระชับมาตรการการจัดการ ท่านมาโยเหลียงจากการรถไฟจีนสาขาคุนหมิงได้กล่าวว่าเส้นทางรถไฟช่วงวี่ซีหมูฮั่นที่มีความยาวห้าร้อยแปดกิโลเมตรประกอบไปด้วยอุโมงค์เก้าสิบสามแห่งสะพานหนึ่งร้อยสามสิบหกแห่งและเมื่อนำระยะทางมารวมกันก็จะคิดเป็นความยาวมากถึงร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสาม ของทางรถไฟตลอดทั้งสายซึ่งสาเหตุนั้นมาจากลักษณะทางธรณีวิทยาและธรณีสันฐานวิทยาประกอบกับความต้องการที่จะหลีกเลี่ยงพื้นที่เขตอนุรักษ์ธรรมชาติหมู่บ้านดั้งเดิมและถิ่นอาศัยของสัตว์หายาก ท่านหูเจิ้งขุยวิศวกรอาวุโสได้กล่าวว่าด้วยลักษณะภูมิอากาศที่แตกต่างกันทางรถไฟจีนถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ส่วนพื้นที่แห้งแล้งและส่วนพื้นที่ป่าฝนเขตร้อนโดยทีมก่อสร้างได้คัดเลือกพืชพันธุ์ที่เหมาะสมเพื่อใช้ในงานสร้างพื้นที่สีเขียวตามแนวทางรถไฟ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี
เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ